I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรัก ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวพิษณุโลก นะครับ สวัสดีพี่น้องทีมงานสายจกสายจวด สายบรรทุกทุกคนเลย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองกระทุ่มใช่ไหม บางกระทุ่มนะครับ อยู่กับทีมงานเสียโดง นะครับ ได้คลิปเด็ดแล้วครับผม <laughs> รถไถมาอยู่นี่ครับ แต่คลิปเด็ดอยู่นู่นครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเด็ดกันหน่อย พี่แกกลัวน้อยหน้าครับ จัดให้เลยครับผมเพิ่งมาถึง ผมมาตามหาเจ้าก้านกล้วยนะครับ ที่แรกอยู่หมู่บ้านนี่แหละเขาย้ายไปเมื่อเช้านี่ก็เลยเห็นทีมงานพี่อ่ะโชว์หน่อยพี่ <laughs> จัดไปกระสอบนะครับ เดี๋ยวดูเขาทำงานกันหน่อยครับ ว่าจะเหมือนทาง มหาสารคามหรือเปล่า หรือว่าทางภาคอีสานกันหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มแรกมาดูรถกันก่อนเลย รถทางนี้เนี่ยจะใช้เป็นกระทะขอบ20นะครับ เป็นยาง900นะครับ ที่ทุกคน รู้กันดีว่าแถวภาคกลางนี่จะใช้ยางพวกนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเก็บกู้ครับช่วยเหลือ ไม่ใช่เก็บกู้เขาเรียกว่า กู้รถช่วยเหลือ <laughs> พูดไม่เป็นนะเรียกว่าช่วยรถติดลมครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวรถแต่ละคันก่อนดูว่าแรงมากเลยเนี่ยดู เห็นไหม เนี่ย ไม่รอดนะ slow inter แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ ไม่รอดนี่ก็คือ slow inter หรือว่า slow ยกบางที อินเตอร์ก็คือใช้ลมยิง ยกก็คือใช้มือยกสาย นะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> เครื่องเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้ เครื่องเท่าไหร่ครับ ร้อย เท่าไหร่
ถามเจ้าของแล้วครับคนรับจ้างเขาขับ
อ๋อเราเป็นคนขับเนาะ
ครับผม
อ๋อ อู้นี่ก็ slow ครับ slow ยกครับผม สุดยอดมากเลยแต่ละคันมาดูคันนี้ครับ พลัง slow ครับ โอ้ สุดยอด นี่แหละพลังของสโล ปะโถ สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลยพี่ ว้าดูดิไปเทดูไปเท เต่ากัดยางเลยไหม เครื่องไม่ต้องใหญ่ครับขอแค่ว่ามีสโล ไม่ต่ำกว่า5 คิวนะครับที่แบกมาเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอดูสโลได้ไหม เฟืองท้ายใช้เป็นของฟูโซ่นะครับ ฟูโซ่ กระบอกดำยิงหลัง เครื่องเท่าไหร่พี่ HO 7D ป่ะ EH 700ดูสโลหน่อยครับ นี่ เขาเรียกว่าสโลยกใช่ไหมเขาเรียกสโลยกใช่ไหมตัวนี้ ถ้าอินเตอร์ใช้ลม อันนี้ใช้มือดึง อ๋อ เป็นของรุ่นอะไรนะพี่สโล F18 สุดยอดมากครับขอบคุณครับ สุดยอดความแรงครับ ถอยเข้าเทนี่เต่ากัดยางกันเลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูทีมงาน สายดันครับ ส่วนมากเฟืองท้ายจะใช้เป็นของมิตซู รถมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รถมีแต่รถ กระบะมีแต่4 เมตรขึ้นนะนี่นะ ใหญ่จริงครับถ้าเป็นงานเหมาอย่างนี้นี่ กินเต็มครับผม แมคโครที่ใช้ก็ โกบิโก้ครับ Mark T 200 SK 200ครับ เสียดงขับเองครับคันนู้นเดี๋ยวจะไปหาเสียดงหน่อย อันนี้คือพี่อะไรต้องถามชื่อกันหน่อย ก็รถที่ใช้ในทีมงานส่วนมากจะเป็นฮีโน่ หน้าลิง ฮีโน่เจ้าอินซี นะครับแล้วก็เป็นหน้ายาวคันหนึ่งเห็นจอดอยู่ตรงนู้นหน้ายาว ชอบที่ตรงมันมี slow ไม่ต้องเครื่องใหญ่ครับ slow เข้ากับรถใจขี้เหนียวนั่นนี่39เดี๋ยวเราเดินไปดูเขาตักดินกันหน่อยครับว่า SK 200ในตำนานเนี่ยทำงานดีไหม เราเดินไปดูหน่อยสินะครับ เกียร์ธรรมดาขึ้นไหวไหม เกียร์ธรรมดาขึ้นไหวไหม เอาลองดูธรรมดาเด้อ เดี๋ยวให้ลองธรรมดาครับว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า แต่ดูแมคโครสภาพดีนะ พวกระบบ ปั๊มก็ยังไม่ได้หอนแรงอะไรมากมาย นะครับ มีเท่านี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ฟัง เดี๋ยวนะในใจก่อนนะ คู่นี้ก็เกือบล้านละ ถ้าตีน้อยก็ไม่ได้ครับเพราะว่ารถยังเร็วอยู่ คู่นี้ คู่นั้นก็ มีเงินอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าบาท นะครับก็จะตั้งทีมงาน ขึ้นมาแล้วก็ทำงานหาเงินได้ครับปกติเลยอ่ะลองดู
เดินได้บ่
เกียร์ธรรมดาหนึ่งธรรมดาครับ
โอ้ เดินได้บ่ล่ะ
ไม่ไหว ต้องดึงสโลครับผม
โลกลาง
ดูสโลทีนี้ความแตกต่างนะครับดู เสียงอะไรล่ะนะ <laughs> คาร์ดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอให้ เสียงอะไรครับเนี่ย ไม่ไหวโอ้ใส่เยอะอยู่นี่นี่
ใช่แบบไหน
โอ้
แล้วดินเป็นก้อนด้วย
หนืด
ผสมกับดินเหนียว
ไม่ไหวครับ
ต้องเท
พี่น้องทางภาคอีสานดูเอาไว้นะ ถ้ารถใครอ่ะที่สภาพเครื่องไม่แรงอย่าไปน้อยใจคุณไปซื้อสโลมาใส่นะครับแบบนี้เลยเนี่ยดูนะเขาจะขึ้นให้ดู เครื่องไม่ไหวนะเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะดึงสโลนี่คือสโล
สโลกลาง
นี่เขาเรียกสโลกลางสโลยก เหมือนคันในสตอพัดถิ่นเรานั่นแหละ
แต่มันแห้งค่ะไม่ได้ใส่สโลกับไปเลย
นี่ครับ ฮีโน่เขาเป็นต้นตำรับเรื่องความแรงครับ
คือมาได้ที่
เห็นไหมข้อแตกต่างเห็นได้ชัดไหม
เต็มสูบ
เต็มสูบเลยนะเสีย สุดยอดครับผม นี่คันนี้แรงจริง
คันนี้คัน
โกเบโก้มาร์คทีครับ ถึงจะเก่าหัวใจก็ยังเต็ม 100% ครับรถ นะครับ หากิน ตักเที่ยวละ80เหมือนกัน คุณจะออกมาคันละ4 ล้านก็ตัก80ครับไม่กล้าตัก200หรอก นะถ้าตักขึ้นรถ6 ล้อ นะครับ คุณจะออกคันละ500,000 300,000คุณก็ตัก80อยู่ที่ใจครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวรถ ถ้า ใจเราสู้ถึงรถจะเก่า ก็สู้ครับ ถึงรถจะใหม่ใจไม่สู้ ก็ไม่มีความหมาย นะครับ ทำอาชีพนี้แล้วลงขึ้นหลังเสือแล้วใจต้องรัก นะครับ3ตักแล้วดูดินหนักนะครับ เขาเรียกว่าดินเหนียวเปียกครับ นี่ครับหนักนะครับเนี่ยนี่4ตักครับ ขอบคุณเสียโดงนะครับที่กรุณาให้ทำคลิปนะครับผม พี่ ขึ้นเกียร์ธรรมดาได้ไหม ลองดูหนึ่งธรรมดา ลองดูหนึ่งธรรมดาครับจะลองดูนะครับหนึ่งธรรมดา อ้าว โอ้แรงอยู่เด้อ นี่คือหนึ่งธรรมดานะครับเนี่ย หนึ่งธรรมดาครับ ฮึบฮึบฮึบ สุดยอด
คันรถหน่อยมาแลนนี่ติดถึงแต่ว่าท่านได้ลง
แต่ตอนออกตัวเมื่อกี้แกน่าจะดึงสโลว์เพราะว่ามันเหนืดน่าจะดึงสโลว์ตรงนี้แต่ว่าอยากจะให้ดูเพื่อนๆได้ดูว่าออกจากตรงนี้ไปก็เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับมาดู การเข้าทีครับโดยหนึ่งธรรมดา สุดยอดเลยวะ เดี๋ยวถามเกียร์ก่อนว่าธรรมดาหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ อันนี้เราไม่ได้ดึง slow ใช่ไหม โอ้มันก็วิ่งได้ตัวนี้ โอ้ไม่ได้ดึง slow นะ โอ้ฮีโน่ต้องให้เขาจริงๆนะฮีโน่ผมสัมผัสมาแล้วครับรุ่นเก่าๆเนี่ย เครื่องกับคลัตช์ นะครับ balance กันดีมากเลย แต่สังเกตว่าจะเป็นฟูโซ่นะเฟืองท้าย เบนเทนผมจะเอาฟูโซ่นี่แหละขึ้น หากินปากบ่ออย่างนี้นี่ เก็บเงินได้สบายครับรถไม่ต้องมีงวดไม่ต้องมีภาระครับ นะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ของใครหลายๆคน แล้วก็ เป็นคู่ชีวิต กับใครหลายๆคนมาแล้วนะครับคันนี้ เฟืองท้ายก็เป็นฟูโซอีกเช่นเคยนะครับ
อันนี้คือ
เจ้า TX หน้ายาว
แอร์ open
นี่แหละคันนี้แหละที่เราจะไปดูอยู่นั่นก็เป็นไม่มีประตูอย่างนี้แหละรุ่นนี้นะครับ
อะไรนะแอร์รุ่น open เห็นอยู่ในยานาบอ
Open Air
แบบ open air
พี่คันนี้มี slow ไหม เครื่องอะไรครับเนี่ย EH 700อีกแล้วโอ้โห EH 700ในตำนาน ขึ้นเกียร์หนึ่งไหวไหมธรรมดา ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูพลังของ slow ครับ เนี่ยส่วนมากผมอยากจะให้พวก Isuzu 115 นะครับดูเอาไว้ อย่าไปดิ้นเหมือน เครื่อง195 210นะครับ เราเครื่องเล็กแต่เราอาศัย ตัวทดนะครับลองดู
สบายสบาย
เอา ควันก็ไม่มีไหมสุดยอดแต่ว่าคันนี้ไหม
แบบสบายสบายได้
สโลว์ด้วยเนี่ย
ต้องมีสโลกลาง เอาไปเล่นแบบหนืดๆเนาะ
สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูเครื่องยนต์ ว่าเป็นเครื่องยนต์เก่าหรือเปล่า ตัวเดิมติดรถหรือเปล่านะครับแต่ว่าสังเกตดูว่าควันจางๆนะรถก็แรงดินก็แข็งนะครับตรงข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวขึ้นดูดีกว่า ฮึบฮึบ นะ เครื่องมิตซูบิชิครับ ฝาหม้อน้ำไม่มีเลยนะครับสุดยอดมากเลย น้ำวนดีมากครับไม่มีดันครับ รู้สึกว่าจะมีแอร์ด้วยนะครับ ทำสีดีๆไม่ใช่รถไม่สวยนะครับรถสวยนะคันนี้นะ ระบบ ไม่ถือว่าเปียก ยังดีอยู่ ระบบยังดีอยู่ครับ เฮ้ยอ่ะ ชอบคันนี้คันนี้สภาพดี นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของเสียโดง เสียโดงมาดูภายในหน่อย เดี๋ยวเราจะดูภายในกัน นี่ครับเสียโดงครับผม เจ้าแก่ รถตัวเองกี่คันเนี่ย6 ล้อเนี่ย
ตรงเนี้ยครับมีแค่เนี้ยครับ
หมดทั้งหมดเลย
อ๋ออันนั้นของเพื่อนครับของเพื่อนคันนึงของน้องของผมมีแมคโครคันเดียว
อ๋อเราเป็นแมคโคร
ครับผมเป็นแมคโครคันเดียว
ผู้แอร์เย็นนั่นนี่อู้น้ำหยดเลยครับผม
นี่สุดยอด
เดี๋ยว อุ้ยแอร์เย็นด้วยนี่ไหม ซื้อมาเท่าไหร่รถคันนี้นะ
ผมซื้อมาตอนนั้นมัน500,000 กว่าบาทอะ
กี่ปีแล้ว
เดี๋ยว10 ปีนะครับเนี่ย
นะ
ครับ
โอ้ยังใช้งานได้ถือว่าเร็วด้วยฮะ
ไม่ได้ทำอะไร เครื่องก็ไม่ได้ทำเครื่องก็เป็นอย่างนี้เลย
ภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่นะขับเองตลอดเลยป่ะ
ผมขับเองไม่เคยจ้างลูกน้องเลย
ก็ว่ารถข้างในก็ยังสะอาดสะอ้านดีนี่ก็ช่วยได้เยอะนะนี่ เนาะ
ได้ครับ
ดีกว่าเราเอาลูกกอล์ฟมาใส่ <laughs> นั้นปวดมือ
อันเนี้ยดีกว่า
อันนี้มันหนักมันหน่วงด้วยไง
ครับมันหน่วงมันพอดี
ครับผมทำงานครับผมไม่กวนแล้วครับขอบคุณเสียโด่งมากครับผม อ่ะ ก็ได้รู้จักกันนะครับกับทีมงาน ทีมงานของเรานี่อยู่ที่หมู่บ้านนี้เลยป่ะ
ไม่ครับ อยู่อำเภอเนินมะปรางครับ
อะไรนะ
ตากอำเภอเนินมะปรางนะครับ
เดินมาปาง
ครับ
โอ้เราก็ย้ายไปย้ายมาเหมือนพวก
ใช่
ก้านกล้วยนี่นะก้านกล้วยเขามาวิ่งดินเหรอหรือมาขุดสระ
ครับ เขาก็มาวิ่งดินแหละครับ
อ๋อเหมือนกันเนี่ยแบบทอยแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อันนี้เราถมสูงเท่าไหร่นี่
สูง2 เมตร 50
เท่าถนนเลย
ครับสูงกว่า
แสดงว่าอยู่ตรงนี้อีกนานนะนี่
อาทิตย์นึงก็เสร็จแล้วครับเนี่ย
ฮะ
อาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์เดียว โอเคนะครับสำหรับทีมงาน พิษณุโลกนะครับทีมงานอะไรนะ
เจโดงครับ
เสียโดงนำทีมโดยเสียโดง นะครับ เราก็เต็มอิ่มเนาะ30 นาที นะครับทำความรู้จักกัน ผมก็ จะ พาทุกท่านรู้จักไปเรื่อยๆ นะครับอาจจะ ไปไม่ทั่วเนาะบางคนก็บอกมาหาผมหน่อย ผมก็มีงานอยู่เนาะ อ๋อให้แกแผ่นหนึ่งแกกลัวไม่ได้สติกเกอร์
อ๋อแผ่นนึงแผ่นนึง
แกขอแผ่นหนึ่ง ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่อะไรนะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
พี่แจ็คครับ
เสียแจ็คนะครับผมเสียแจ็คเสียโดงเสียอะไรนะ
อย่าอ่านครับ
เสียอัน นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม หลายๆท่านนะครับที่ ต้อนรับ ขับสู้ยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนก็ไม่ยิ้มเท่าไหร่หรอกถ้าร้อนอ่ะ
ร้อน
<laughs> ร้อน
แอร์ไม่มี
นี่ขับรถไถก็ร้อน <laughs> นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับก้านกล้วยนะครับคลิปหน้านะครับเจอกันแน่นอน เจ้าก้านกล้วยเห็นตัวจริงหรือยังก้านกล้วย คันหัวฟ้าๆน่ะ
ยังครับอ๋อเห็นแล้วครับวันนั้นจอดอยู่นั่นเห็นแล้วครับ
เทเลอร์ สวยไหม
สวยครับสวย
นั่นแหละก้านกล้วย
ครับ
เสียดายอยู่ขายทั้งน้ำตาเลย มันต่อลมหายใจให้เท่าแก่มัน ถ้าวันไหนอ่ะผมรวยอ่ะ
ครับ
ผมจะหารถ12 ล้อมาแลกเอาคันนี้กลับ จะถามเขาเลยว่าเขาจะเอารุ่นไหนแล้วก็แลกรถตัวเองกลับเลย
ครับ
สงสารมัน แต่สังเกตว่า เจ้าของคนนี้เขารักษาดีกว่าผมนะเพราะว่าที่จอดเขาก็เป็นโรงรถอย่างดี รักษาดีกว่าของบ้านผมเนี่ยจอดโล่งโจ้งเลยกลางแจ้งเลย
ใช่
ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเอาสติกเกอร์มาแจกพี่ๆเขาก่อนกี่คันนับ1 2 3 4 คันนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาหากันได้เด้อ พรุ่งนี้จะไปที่ อะไรนะไอ้พรหมพิรามนะครับพรุ่งนี้ไปบ้านเจ้าของก้านกล้วยนะครับ เจอกันที่นู่นนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ